สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ เรานำเสนอเป็นบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้เป็นพื้นที่แนวสไตล์บ้านสวนนะคะ ซึ่งมีต้นไม้ผลไม้หลากหลายชนิดเลยค่ะ ทางด้านเจ้าของเดิมได้ลงต้นไม้ไว้มากมายเลยทีเดียวนะคะ ที่ดินขนาด สามไร่ ยี่สิบเก้า ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง สองแปลงติดกันค่ะ สามห้องนอน สองห้องน้ำ สองแอร์นะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะทุกท่าน มี Wi-Fi บ้านพร้อมเลยนะคะ มีน้ำประปา มีน้ำบาดาล มีไฟฟ้าค่ะ อยู่ในแหล่งของชุมชนนะคะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะทุกท่าน บนพื้นที่นะคะ มีต้นไม้ตามรูปนี้เลยนะคะ มากมายหลากหลายชนิดมากๆค่ะทุกท่าน อย่างเช่น มะพร้าวน้ำหอม มะม่วง มังคุด ละมุด ลำไย ส้มโอ ขนุน และอื่นๆอีกมากมายค่ะ อยู่ที่ตำบลชมพู อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ราคาสุดคุ้มค่ะ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาท ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองกันได้ คุยนัดหมายหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมท่านติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ JK โน ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ในวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ